สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสำหรับคนโสดที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผลการลงทะเบียนออกมาว่าสมบูรณ์นะครับ หลังจากนี้คนโสดจะต้องยื่นเอกสารอะไรต่อหรือเปล่านะครับ และไทม์ไลน์ทั้งหมดของคนโสดนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคนโสดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ หรือว่าจะเป็นการลงทะเบียนด้วยการยื่นแบบฟอร์มกระดาษที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้นะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบผลการลงทะเบียนได้ผ่านทางเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th นะครับผมเมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็ให้แตะไปที่คำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลของท่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้ไปสังเกตที่คำว่าสถานะนะครับผมจะมีข้อความระบุว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมให้เลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ จะมีข้อความสีเขียวติ๊กถูกแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีข้อความสีฟ้าทางด้านล่างนะครับ เขียนคำว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ผลการลงทะเบียนออกมาว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผมหมายความว่าท่านได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากนี้จะต้องทำอะไรต่อบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะอยู่ในช่วงของการตรวจสอบคุณสมบัติ และก็การยืนยันตัวตนนะครับผมเดี๋ยวคนโสดมาดูกันนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทางภาครัฐนะครับจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ และก็ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนนะครับ และก็ข้อมูลสมาชิกในครอบครัวนะครับผมทั้งนี้นะครับคำว่าสมาชิกในครอบครัว จะอยู่ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวนะครับ แต่สำหรับคนโสดนะครับก็จะตรวจสอบข้อมูลเฉพาะของผู้ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับผมโดยการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับผมจะมีทั้งหมด สี่สิบเจ็ด หน่วยงานนะครับที่จะเข้ามาร่วมตรวจสอบนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกันนะครับ ก็จะมีการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติผ่านทางเว็บไซต์นะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านก็จะมีข้อความสีเขียวตามรูปทางด้านซ้ายเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ผลการตรวจสอบคุณสมบัติออกมาว่าไม่ผ่านนะครับ ผู้ลงทะเบียนนะครับสามารถไปยื่นเรื่องขออุทธรณ์ผ่านทางเว็บไซต์ welfare dot mof dot go dot th นะครับหรือว่าจะไปยื่นเรื่องขออุทธรณ์ณสถานที่ที่กระทรวงการคลังกำหนดก็ได้เช่นกันนะครับผม โดยสามารถไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ทราบผลเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปยื่นเรื่องอุทธรณ์นะครับผมแนะนำว่าให้ทำการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติก่อนนะครับว่าเหตุใดนะครับท่านจึงไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับ ท่านจะได้ดำเนินการยื่นขออุทธรณ์ได้ถูกต้องนะครับ และในกรณีที่ท่านผ่านคุณสมบัตินะครับ ท่านสามารถไปยืนยันตัวตนได้ทันที หลังจากที่ทราบผลนะครับ โดยสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารธกส หรือว่าธนาคารออมสินนะครับผม ก็เลือกธนาคารที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับผม และหลังจากนั้นนะครับจะต้องทำอะไรต่ออีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ ดังนั้นนะครับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านคุณสมบัติ และยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับผม และสำหรับกำหนดวันที่จะเริ่มใช้สิทธิ์นะครับ ต้องรอทางกระทรวงการคลังประกาศให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และระหว่างนี้นะครับ ก็ให้ท่านนะครับทำการตรวจสอบบัตรประชาชนนะครับ ว่าหมดอายุหรือเปล่านะครับ หรือว่าบัตรประชาชนชำรุดหรือไม่นะครับ และบัตรประชาชนของท่านนะครับ เป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือเปล่าคำว่าสมาร์ทการ์ดก็คือจะต้องมีแถบทองเหลืองอยู่ทางด้านหน้าบัตรประชาชนของท่านนะครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับก็เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ